สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้1 ทุ่มตรง 6 ตุลาคม 2567 ครับสวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ พี่น้องอสมครับรับ 2,000 บาทเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2567 ครับ เดือนนี้เดือนตุลาคมรับค่าบริการ 2,000 บาท รับเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2567 นะครับ และวันนี้ก็จะแจ้งปฏิทินการโอนเงินค่าบริการอสม ของปี 2568 ให้ทราบด้วย ดังนี้ครับ สำหรับค่าบริการอสมครับ ของเดือนกันยายน 2567 2,000 บาทนะครับ ซึ่งค่าบริการของเดือนกันยายน 2567 เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2567 นั้น จะโอนวันที่ 15 ตุลาคม 2567 นะครับ ส่วนรายการหักชกสอสมวันนี้ยังไม่ทราบครับ มีการประชุมคณะกรรมการสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยไปแล้ว เมื่อวานนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2567 ยังไม่มีข่าวออกมาจากสมาคมชกสอสม น่าจะเป็นพรุ่งนี้วันที่ 7 ตุลาคม 2567 ก็จะทราบข่าว รายละเอียดการหักชกสอสมว่า 15 ตุลาคม 2567 นี้จะหักเท่าไหร่นะครับเราฟังข่าวที่ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นะครับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านนะครับ ลำดับต่อไปเป็นการแจ้งปฏิทินการโอนเงินค่าป่วยการ ของอสมประจำปีงบประมาณ 2568 ปีงบประมาณ 2568 เริ่มตั้งแต่ค่าป่วยการของเดือนตุลาคม 2567 ทุกเดือนไปเรื่อยๆจนถึงเดือนกันยายน 2568 12 เดือนของเดือน 12 เดือนของปีงบประมาณ 2568 ค่าป่วยการของอสมจ่ายวันไหนบ้าง ตามที่โชว์ในหน้าจอนี้นะครับ ค่าป่วยการของเดือนตุลา67 โอน 15 พฤศจิกายน 67 นะครับ ของเดือนพฤศจิกายน 67 โอน 13 ธันวาคม 67 ของเดือนธันวาคม 67 โอน 15 มกราคม 2568 ของเดือนมกราคม 2568 โอน 14 กุมภาพันธ์ 2568 ของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 โอน 14 มีนาคม 2568 ของเดือนมีนาคม 68 โอน 11 เมษายน 2568 ของเดือนเมษายน 2568 โอน 15 พฤษภาคม 68 ของเดือนพฤษภาคม 68 โอน 13 มิถุนายน 2568 ของเดือนมิถุนายน 2568 โอน 15 กรกฎาคม 2568 ของเดือนกรกฎาคม 2568 โอน 15 สิงหาคม 2568 ของเดือนสิงหาคม 2568 โอน 15 กันยายน 2568 และค่าบริการของเดือนกันยายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2568 ก็จะโอนวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ครับ ทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมบัญชีกลางนำมาแจ้งให้กับพี่น้องอสมทราบเกี่ยวกับปฏิทินการโอนเงินค่าบริการปีงบประมาณ 2568 ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ